อันนี้จะเป็นห้องรับแขกที่พวกเราชอบนั่งกันนะฟิลิป คือว่าฟิลิปเรามีอะไรจะถามอ่ะ
ว่า
เธอมีแฟนหรือยังหรอ
ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่อยากมีอ่ะ
แล้วกลับมานานหรือยัง
ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
กลับมาเธอก็มีเพื่อนเลยนะ ก็มีเราเป็นเพื่อนไง
ฮ่ายทำไมนี่ถามเยอะจังไม่รู้บ้างเหรอว่าคนอื่นเขาไม่อยากคุยด้วย
เธอเที่ยวแบบหลายๆ ฟิลิปแล้ว อยากจะหญิงไทยก็สวยกว่านะและอเมริกา
ทุกคนมาหาป้าหน่อยจ้า
ป้าบาบาร่ามาพอดีเลยยังถามไม่เสร็จเลยอะ เด็กๆ ป้าไปซื้อของตกแต่งฮาโลวีนมาเอ้าสองคน ยังไม่แต่งฮาโลวีนกันอีกเหรอลูกเขาแต่งกันหมดแล้วนะ
เอาป้าซื้อของอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ฟิลิปป้ามีอะไรจะบอกหนูวะลูก
ครับป้าบาบาร่า
พอดีลุงโมเขาก็โทรมาหาป้าเขาบอกว่าเขาจะใช้สถานที่บ้านเขาจัดเป็นสัมมนาประชุมรายใหญ่อะลูกเขาอยากให้ฟิลิปแบบนอนที่นี่อยู่ประมาณสัก2-3 วันหนูจะสะดวกไหม
ผมต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนเหรอ
น่าจะประมาณ2-3 วันนะ
ต้องทนอยู่กับยายนี่ไปก่อนสินะ